อากาศรอบตัว นักเรียนคิดว่ารอบตัวของนักเรียนมีอากาศอยู่หรือไม่ รู้ได้อย่างไร ลองโบกมือไปมาดูสิ นักเรียนจะสัมผัสได้ถึงลมที่เย็น นั่นแหละอากาศ อากาศเป็นสสาร คุณสมบัติของสสารมีดังนี้ มีตัวตนสามารถสัมผัสได้ ต้องการที่อยู่ และมีมวล จากการที่เราโบกมือไปมาและสัมผัสได้ถึงลมที่เย็น นั่นแสดงว่าอากาศมีตัวตน แต่ทำไมเราถึงมองไม่เห็นอากาศกันนะ นั่นก็เป็นเพราะว่า อากาศมีขนาดของอนุภาคที่เล็กมากๆ จนเราไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า อากาศต้องการที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่บ้าน ก็เป็นที่อยู่ของอากาศได้เช่นกัน เนื่องจากอากาศมีตัวตน แน่นอนว่าอากาศก็ต้องมีมวล เราจะรู้ได้อย่างไรว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง สามารถพิสูจน์ได้ไหมนะ แน่นอนว่าวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้เสมอ ดูจากการทดลองสมบัติของอากาศกันเลย ซึ่งอุปกรณ์ก็มีดังนี้ หนึ่ง ไม้หรือไม้บรรทัด หนึ่ง อัน สอง เชือก หนึ่ง เส้น สาม ยางสำหรับรัดลูกโป่ง สอง เส้น และ สี่ ลูกโป่งจำนวน สอง ลูก ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง ผูกเชือกให้อยู่กึ่งกลางของไม้ สอง นำลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่า รัดยางแล้วแขวนไว้ที่ปลายทั้งสองด้านของไม้ สังเกตและบันทึกผล สาม เป่าลูกโป่งหนึ่งลูกแล้วใช้ยางรัด สี่ นำลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่า รัดยางแล้วแขวนไว้ที่ปลายด้านหนึ่งของไม้ จากนั้นนำลูกโป่งที่เป่าแล้วแขวนที่ปลายอีกด้านของไม้ โดยให้ระยะห่างจากปลายไม้เท่ากัน สังเกตและบันทึกผล สรุปผลการทดลอง จากการทดลองเป่าอากาศเข้าไปในลูกโป่ง แล้วนำไปแขวนที่ปลายของไม้ทั้งสองด้าน ผลปรากฏว่าไม้ที่แขวนลูกโป่งเอียงลงทางด้านของลูกโป่งที่เป่าอากาศเข้าไป นั่นเพราะอากาศมีมวล และขณะที่เป่าลูกโป่ง ลูกโป่งจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพราะอากาศมีแรงดันและต้องการที่อยู่นั่นเอง